นี้เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธนะครับท่านใดจาริกธุดงค์นะครับถึงบ้าน
ยืดตัวไว้ครับยืดตัวไว้ไม่ต้องก้มครับสาธุสาธุ
สงเปือยนะครับ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
ยกน้ำขึ้นครับ
สาธุสาธุครับคนท้องหนึ่งนะครับ ท้องหนึ่งท่านครับผม
น้ำขึ้นครับ
สาธุสาธุครับผม ยกน้ำไว้ก่อนนะครับยกน้ำไว้ก่อนเด้อคุณแม่เด้อ
ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
สาธุครับสาธุครับหนูยกน้ำเข้ามาเร็วลวกพวงมาลัยด้วยลวกพวงมาลัยด้วย สาธุครับแม่จับจับน้ำไว้แม่จับน้ำไม่นั่นแหละจับจับไม่ต้องก้มหน้าแม่ไม่ต้องก้มหน้าเงยหน้าขึ้นมาหลวงตาจ้า สาธุครับเอาอีหล่ายกหน้าขึ้นมาลูกเร็วยกขึ้นมาจ้าสาธุจ้าสาธุจ้าสาธุ เอากระเป๋าวางครับกระเป๋านี่อะไรโทรศัพท์เหรอ
ครับบ้านสงเปือยนะครับพี่น้องชาวบ้านสงเปือย นะครับมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น นะครับเยอะเลยนะครับจุดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านอยู่ด้านในนะครับท่านก็ออกมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาอยู่ บริเวณ
นะนั่งตัวตรงๆยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้น
ด้านหน้านะครับเนี่ย
ยืดตัวขึ้นครับสาธุครับคุกเข่ายิ่งดีแม่แม่จะได้ไม่ปวดเอวเนาะ
ตัวตรงนะครับตัวตรงนะครับตรงนะครับตัวตรงนะครับ
สาธุครับสาธุสาธุครับ
บ่ต้องก้มเด้อบ่ต้องก้มเด้อ
จ้าไม่เอามาแก้วไว้ดิ จ้าแม่เอามือของจ้า จับไว้จ้าจับ
อ่าไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะครับ
จับน้ำไว้จ้า อันนี้ยังอันนี้ยังเอาออกก่อน
ออกเลยครับออกเลยครับ ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ยกของขึ้นครับยกของขึ้นแม่จับไม่ได้แม่จับไว้จ้ะแม่ยกไม่ได้แม่จับมือไว้เอามือจับไว้จ้ะจ้ะจ้ะ สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับไม่ต้องก้มหน้านะครับน้ำเงยหน้าขึ้นดูหลวงตาครับสาธุครับ
อนุโมทนาบุญครับผม
สาวเมืองเลยหลงมานี่ดิ สาธุครับสาธุครับสาธุครับไม่ต้องก้มหน้านะครับนะนั่งตรง จับพวงมาลัยไว้จับประกบไว้ไม่ต้องหิ้วขึ้นมาจับประกบไปเลยนั่นแหละครับครับผมนั่นแหละครับจับไว้ครับผมสาธุครับ
ครับอากาศอำนวยเหลืออยู่สิบสี่กิโลนะครับนี่ ดูจากหลักกิโล นะครับ อากาศอำนวยเหลืออยู่สิบสี่กิโลนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาท่านจะพักเท้า นะครับ เอาตัวไหนพี่ นี่หลวงตาท่านจะพักเท้าร่มข้างหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผม
บ่าวที่รู้ไทยเตอร์ บ่าวที่เลยจังหวัด
อ่าสวัสดีครับ
ไปดู
ว้าย
วันนี้เดิน ทำไมยาก
โอ้ยยังไงวันนี้หลวงตาเดินไกลเลยดิ
ลาเนี่ยอันเฟิร์
ลูกหลานบ้านพลสวัสดิ์นะครับ
เตือนนะต่อยเบื้องหน้าเดี๋ยวก่อน ครับได้ครับ ทีมเราครับ อันนี้เดี๋ยวทีมเลย อันนี้เทพมาจะใส่ดีเลย เอ๊ะ มาจากภูพาน มาจากภูพานอนุโมทนาสาธุเด้ออีเบเด้อ
เป็น ลูกๆหลานหลวงตาบุญชื่นนะครับทางบ้านเสาเล้านะครับ ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา นะครับ
นั่งคุกเข่าตรงๆเลยครับ
ตรงตรงตรงนั่งตัวตรง
เออ สาธุสาธุครับผม สาธุครับผม
ตำรวจเพิ่นจัดกลับแล้ว
ขออนุญาตนะขออนุญาตกลับนะครับ
ครับพื้นที่ครับเพราะว่ามันนอกเขตนะครับจะได้กลับ
ประสานไม่มี ครับผมมีมีประสานมาต่อยครับผม ครับผมท่านประหลัดแล้วเพิ่นลอยครับลูกศิษย์ลูกหาลอยอยู่ครับผมลอยอยู่
อ่าหลวงตาบอกเอาน้ำเย็นๆมา
ขอให้ร่ำรวยรวยนะครับเรื่องของลูกตา ขอให้หลวงตาร่ำรวยรวยครับ ครับผมมีประสานเจ้าที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเจ้าที่รับต่อครับผม ท่านประหลัดอยู่ท่านประหลัดอำเภออากาศก็รออยู่รอหลวงตาอยู่
อ่าท่านปลัด อำเภออากาศอำนวยรออยู่นะครับ
มีมีครับผมมีครับมีครับ เดี๋ยวขอรถถ่ายหน่อยนะครับไม่ครับคุณทำเป็นครับผม มาถ่ายรูปกับพระอาจารย์ หลวงตานะครับเป็นบุญบุญบุญได้บุญได้ได้มาไหว้ได้ไหว้ครับ
<laughs> ทายคนเนี้ยพี่พุทธอ่าทายหัวหน้าคนเนี้ย สาธุครับผม หลวงตาท่านเมตตานะครับ สาธุครับผม
คุณคุณตำรวจทุกท่านนะคะ
อ่านี่นะครับ ท่านปฏิบัติหน้าที่ท่านหลวงตาท่านก็เมตตา ท่านบอกว่าอยากได้ถ่ายภาพด้วยนะครับท่านก็อนุญาต ให้ ถ่ายภาพนะครับ อ่าท่านสุดเขตแล้วนี่ เขตสอบสวนสภ.อากาศอำนวย ท่านเห็นป้ายบอกเขตแล้วว่า ผ่านไม่ได้แล้ว คนละเขต เออครับ คนละเขตนะครับเนาะท่านบอกว่าท่านสุดเขตแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ เขต อากาศอำนวยนะครับท่านมารับช่วงต่อ นะครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ สาธุอนุโมทนาบุญครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ